สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของผู้จัดการทีมครับ บุคลิกเขาหน้าตาเขาเหมือนกับวายร้ายคนหนึ่งในภาพยนตร์ อเวนเจอร์ครับโลกินะฮะ และนี่คือเรื่องราวของอูไน เอเมรี่ครับทีมแอสตันวิลล่าพอเห็นฟอร์มของแอสตันวิลล่าในปัจจุบันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าพูดถึงนะสำหรับเรื่องราวของอูไน เอเมรี่อดีตกุนซืออาร์เซนอลนะครับเมื่อ 2 ฤดูกาลก่อนหน้านี้โดยรับช่วงต่อจากอาร์เซนเวนเกอร์ในช่วงเวลานั้นถือว่าเป็นงานที่หินมากเลยทีเดียว เพราะว่าอาร์เซนเวนเกอร์นั้นเป็นตำนานของสโมสรนะครับแล้วก็เอเมรี่ก็เข้ามาทำทีมแล้วก็ทำทีมได้ดีด้วยในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วพอทำไปก็โดนปลดออกจากตำแหน่งหลายคนก็บอกว่าแฟนอาร์เซนอลใจร้อนไปหน่อยก็เดี๋ยวมาฟังเรื่องราวคร่าวๆของอูไน เอเมรี่อูไน เอเมรี่เป็นใครครับเป็นกุนซือชาวสเปนครับวัย51 ปีครับเริ่มโด่งดังมาในการคุมทีมเล็กๆในสเปนครับเคยคุมอัลเมเรียทีมที่ธีรศิลป์แดงดาเคยไปฝึกทำทีมอัลเมเรียขึ้นชั้นมาไปคุมทีมบาเลนเซียตอนคุมทีมบาเลนเซียเนี่ยก็นึกถึงนักเตะบาเลนเซียยุคนั้นก็จะมีฮวนมาต้าดาบิดซินวา โจคินซานเชสแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็เป็นดาบิดบียาโหเป็นทีมที่เน้นเกมรุกอะครับคือสไตล์ของเอมิลี่เป็นทีมที่เน้นเกมรุกอยู่แล้วจากนั้นก็ไปคุมทีมในลีกรัสเซียครับกับสปาร์ตักมอสโกก่อนจะกลับมาคุมทีมเซบีย่าอีกครั้งและกับเซบีย่านะครับ4 ปีเนี่ยโหสร้างปรากฏการณ์เลยครับในปีแรกไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่พอปีที่2ครับที่3ที่4คว้าแชมป์ยูโรปาลีก3สมัยติดไม่เคยมีใครทำได้ครับจากนั้นก็ปารีสแซงต์แชร์แมงในยุคที่กำลังเริ่มมีเงินใช้เริ่มมีนักเตะดีๆก็อยากได้โค้ชดีๆสักคนหนึ่งไปร่วมทีม ก็ดึงอูไน เอเมรี่ไปปีแรกนั้นก็ไม่ได้แชมป์นะครับแต่ปีที่2นี่ก็ได้แชมป์อยู่แต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เปแอสเชต้องการมันไม่ใช่แค่แชมป์ในประเทศตัวเองอูไน เอเมรี่ทำทีมตกรอบ16ทีมสุดท้ายในแชมเปี้ยนลีกกับเปแอสเชความคาดหวังที่เขาได้แชมป์ยูโรปาลีก3สมัยซ้อนน่ะมันแตกต่างกับการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกความกดดันมันแตกต่างกันนะครับแต่การออกจากตำแหน่งของเปแอสเชรับเผือกร้อนอันใหม่ในลอนดอนกับอาร์เซนอลแทนที่ตำนานอย่างอาร์เซนเวนเกอร์ก็ได้รับคำถามมากมายว่าเหมาะสมหรือเปล่าใช่หรือเปล่าโหในช่วงแรกนี่มาดีเลยครับทำทีมสนุกเล่นเกมรุกเป็นหลักจริงๆทีมของเวนเกอร์ก็เป็นทีมที่เล่นเกมรุกอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงหลังๆทีมมันก็ drop ลงนะครับจนมีการเปลี่ยนแปลงจนเขาคุมอาร์เซนอลก็จากสถิติจากอะไรมันก็ทำให้เห็นว่าไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่แต่ว่ามันเหมือนกับดีขึ้นในเรื่องของคะแนนนะฮะจากนั้นก็นะจนสุดท้ายก็โดนปลดไปก็กลับมาอยู่กับทีมในสเปนอีกครั้งกับบียาริวก็พาทีมได้แชมป์ยูโรปาลีกอีกครั้งหนึ่งครับในการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเซียนยูโรปาลีกจริงๆสำหรับอูไน เอเมรี่จนครับแอสตันวิลล่าครับก่อน ฟุตบอลโลกที่เกิดขึ้น ผลงานย่ำแย่ครับจากการคุมทีมของสตีเวนเจอราร์ดมีข่าวมากมายครับหลังจากปลดเจอราร์ดปุ๊บเอาใครมาคุมดี ในตอนนั้นมีโทมัสทูเคิลมีมาโรซิโอโปเชตติโนนะฮะแต่ทั้งสองนั้นปฏิเสธอูไนเอเมรี่ก็ถูกทาบทามมาอีกครั้งหลายคนก็คงคิดว่าไอ้คงไม่มาหรอกเพราะว่าปีก่อนนิวคาสเซิลก็ทาบทามแล้วเขาก็ไม่มา แต่ใครไม่รู้เหตุผลก็คิดว่าเขาหยิ่งหรืออะไรแต่จริงๆไม่ใช่ครับเป็นเหตุผลในครอบครัวตอนนั้นเขาต้องการที่จะดูแลลูกของเขาในเรื่องของการเรียนการอะไรให้เรียบร้อยซะก่อนตอนนี้ลูกก็คือโอเคและในการไม่ต้องกังวลและพ่อแบบไม่ต้องกังวลแล้วพ่อไปทำหน้าที่ของพ่อเลยพ่อก็รับงานที่แอสตันวิลล่าแล้วรับงานแรกครับเจอกับทีมที่ตัวเองเคยเอาชนะมาจากการคุมเบียริวนะแต่วันนี้คุมแอสตันวิลล่าแล้วก็เอาชนะได้อีกนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหเปิดตัวได้แบบสวยงามจริงนะครับจากฟรีคิกของลูคัสดิวจากไลออนเบลลี่ไลออนเบลลี่กลับมาแจ้งเกิดใหม่ในยุคของเอมิลี่ครับแต่ว่าผลงานของเอมิลี่ครับจากทีมที่กำลังจะตกชั้นกำลังลุ้นตกชั้นอยู่ในอันดับท้ายตารางผลงานของเจอราร์ดทำได้ไม่ดีเอมิลี่ตั้งแต่เอมิลี่เข้ามา แพ้ไปแค่1นัดเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกเสมออีก1นัดอีก5นัดก็ชนะทีมไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่11แล้วครับจากอยู่โซนท้ายตาราง นอกจากผลงานที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็การบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในบ้าน1-2 เอาชนะลีด2-1และล่าสุดก็บุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน0-1ผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นทีมที่พร้อมที่จะแบ่งแต้มพร้อมที่จะยัดเยียดความปราชัยให้กับทีมที่ประมาทเขาได้ทุกเมื่อโอ้นี่คือความแตกต่างจากยุคของเจอราร์ดความเชื่อมั่นของนักเตะที่มีกับอูไนเอเมรี่นั้นไม่เหมือนกัน เล่นเกมรุกจังหวะโต้กลับลูก set piece อันตรายไปหมดเพิ่งเสริมทัพมาก็คือแบ็กซ้ายกับอเล็กโมเรโนมาจากริวเบติสก็โชว์ฟอร์มเลยครับนัดที่ชนะลีดก็เป็นคนที่สกัดบอลจะเข้าประตูครับโมเรโนวิ่งเข้าไปสกัดโอ้โหซื้อใจแฟนบอลแอสตันในทันควันเลยล่าสุดก็เซ็นกองหน้ามาใหม่ครับจอห์นดูลานครับกองหน้าดาวรุ่งวัย19ปีดาวรุ่งโคลอมเบียมาจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับต้องรอดูว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนยิงมา8ประตูในเมเจอร์ลีกแต่นี่มันพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ก็ลองดูครับต้องลองดูฝีมือลองดูสายตาของอูไนเอเมรี่ครับยอมปล่อยแดนนี่อิงออกไปแล้วสร้างทีมใหม่ให้เป็นของเขาแล้วก็กำลังจะดึงทีมงานที่เป็นชาวสเปนเข้ามาอีกหลายๆคนหนึ่งในเรื่องราวที่เรารู้กันดีคือเขาสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ดีในยุคแรกๆในยุคแรกที่คุมกับอาร์เซนอลการกลับมาอังกฤษครั้งนี้ก็คือการแก้ตัวต้องรอดูครับว่าเทพโลกิในคราบของกุนซือแอสตันวิลล่า จะเสกสรรให้สิงห์พยองไปได้ไกลแค่ไหนนะครับเจมี่ คาร์ราเกอร์นั้นเคยบอกว่า เนี่ยไม่ใช่กุนซือที่เหมาะกับทีมอย่างบาร์เซโลนาอย่างเรอัลมาดริดหรือทีมใหญ่ๆเหมือนอูไนเอเมรี่เนี่ยเกิดมาเพื่อทีมระดับนี้มันเป็นคำพูดที่ไม่ได้ดูถูกทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับแต่เหมือนกับทีมที่ระดับรองๆอูไนเอเมรี่จะทำได้ดีเสมอและมันเหมาะสมแล้วที่นี่คือที่ของอูไนเอเมรี่ เป็นไปได้นะครับว่าแอสตันจะเข้าไปถึงในยูโรปาลีกแล้วก็ไปลุ้นแชมป์นี้อีกไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับในโลกฟุตบอลยุคนี้ครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเหลือเกิน และนี่คือเรื่องราวของโลกิแห่งลูกหนังครับอูไน เอเมรี่ สวัสดีครับ